มาพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนู แกงปลาร่วมด้วยพี่น้องนี่มีปลาขาว ปลากา ไปหาเมื่อคืนนี่พี่น้อง อยู่ห้วยบางทรายนะ แกงก่อน ใส่ก่อน เทลงรถบึ้ม อุ้ยรับรองแซ่บ อืม ใส่ต้นหอมก่อนพี่น้องนี่ แกงปลา อืมเทลงไป อ่ะพี่น้องนี่ใส่หมูแดงก่อน อุ้ยรับรองเนี่ยแซ่บๆจวนละเนี่ยอุ้ย ครับ แนวกินบ้านเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยแบบอีสานบ้านเฮาเนี่ย สุดยอดส้มจากธรรมชาติ มาพี่น้อง เบิ่งเอาเนี่ย เทก่อน อุ้ยนี่ อุ้ยแกงเป็นโตเลยพี่น้อง อืม ของแซ่บจากห้วย บางทรายพี่น้อง หรือห้วยทรายบ้านเฮา ต้นกำเนิดทุละ ติดอำเภอเขาวงพี่น้องต้นกำเนิดนี่ ห้วยเส้นนี่ห้วยทรายห้วยบางทราย ปลานี่เนี่ย ลงไปหอดแม่น้ำโขงพี่น้อง ห้วยเส้นนี้ นี่ติบเข่าพี่น้อง แนวกินบ้านเฮานี่แซ่บๆมา สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูเด็ดพี่น้องนี่ แกงป่าพี่น้องเป็นโตเลยเนี่ย นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ อุ้ยสดน้ำแซ่บๆโกกๆนะ อือหือนี่ซ่อนกันบางไงพี่น้อง กินแบบวิถีชีวิตบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย มามา อืม อืม ปลาขาวพี่น้องมา ปลาขาวหรือปลาไทย นี่ปลากาพี่น้องเนี่ยนี่ ตักออกเลย นี่จาน ใส่จานละใบกินพี่น้อง นี่ นี่ จำบัดนะ อืม ที่จัดขนาดพี่น้องเอาเปรี้ยวๆ ส้มจากธรรมชาติพี่น้องมดแดงเนี่ย อืม อืม เอ้ยพี่น้องเอ้ย แมงวันกับพ่อแมงวัน ปูน หูจักเป็นเนาะเกินมาแซ่บ ได้กลิ่นมา กินปลาแดกพี่น้อง มา แบบสี่เดือนค่อยกินกินอิ่มก็ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บเลยพี่น้องวะ จิตใจอีกต่างหาก เผ็ด ถึงพริกถึงขิงหัวไง จำมันนะ นี่ผักกะยอดผักบัวพี่น้องหรือว่ายอดต้นหอมดอกมันนั่น ดอกผักบัวพี่น้อง อือหือ อืม บ่มีคำบรรยายพี่น้อง แซ่บแต่ว่าแซ่บ แซ่บแซ่บอีหลี ให้กินมันเฮา อืม อืม เฮ็ดยางกระติกพี่น้องแล้วก็มัดใส่มือเฮ็ดปลาแล้วก็ปล่อยใส่เลยกลางคืนพี่น้อง มันก็โดนถึกตัวปลาตึ๊บหลดพี่น้อง เดี๋ยว คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ว่าหาปลาเนี่ยห้วยบางไส้ห้วยไส้บ้านเฮาเนี่ย เฮ็ดแนวใด เขตอำเภอดงหลวงพี่น้อง ห้วยเส้นเนี่ย มันจะขึ้นมาจากพูนตั้งแต่แม่น้ำโขงพี่น้อง ลงพ้นละ บางทรายพี่น้องบางทรายตำบลบางทราย แล้วขึ้นมาบ้านน้องแอก แล้วขึ้นมาผ่านบ้านแก้ง บ้านแก้ง บ้านกระเหลืองดงบ้านน้องแคนตำบลน้องแคน ของอำเภอหนองหลวง ผู้ขึ้นไปหอดบ้านนาลอกนาลัก บ้านติ้ว พุ่นละพี่น้อง สุดไปพุ่น มองหนึ่งที่มันข้ามถนนไปบ้านอย่างนะครัวสูง แถวนั้นแหละพี่น้องบ้านครัวสูงเขตอำเภอหนองหลวงคือกันพี่น้อง ตำบลแกงนาง ตำบลแกงนางตำบลกกตูมแถวนั้น แซ่บ มันจะว่าเนี่ยพี่น้อง อือ อืม คักเลยพี่น้องเออ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube อยู่จนแก่ยืนยังเซฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ